ชมพูท้องลุง เอ้ยตกบ่อยๆทำไว้เลยทำไว้ดูไม่ต้องไปคิดเรื่องจำนวนวิวอะไรเรา ทำความชอบ นี่ไง
ความชอบ นี่
ใช่ป่าวะ เฮ้ยมาแล้วตัวแรก สีชมพู ยังจับสีชมพูเฉย เนี่ย ติดหนวดเดียวด้วยยัดแค่ ใส่ดีเนี่ย ตีไปตีไปตีไปมีตัว นี่ครับมาแล้วตัวแรก นี่ สีชมพู